ปกติพี่บังตรวจสุขภาพบ่อยไหม
ไม่ไหว
ล่าสุดตรวจเมื่อไหร่
สิบปีที่แล้วมั้ง
เป็นไงบ้างพี่ความรู้สึกหลังจากที่ได้รับการสแกน
มันก็เก่งอะนะแต่ที่แน่ๆผมว่ามันไม่ตรงอยู่อย่างนึง
สวัสดีครับ พบกับผมโนรัสในช่อง Nrlife Channel นะครับผม และคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแรกของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้แหละ คือผมเนี่ยไปเจอเพจเพจหนึ่งมานะครับผม ซึ่งเขาเนี่ยไม่ใช่สปอนเซอร์อะไรนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก เพราะมันคือการตรวจสุขภาพแบบ EIS ผมก็เลยชวนนี่เลยฮะ พี่บังแจ๊ะของเราฮะ ต้องเช็คสภาพร่างกายกันหน่อย ไม่ค่อยตรวจสุขภาพ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าการไปตรวจสุขภาพของผมกับพี่บังแจ๊ะ ครั้งแรก เดี๋ยวไปถามไปคุยกับพี่บังว่าเขาครั้งแรกไหม จะเป็นยังไงฮะ ไปฮะ ทุกคนฮะ ด้วยความที่เร่งรีบนะครับผม จริงๆวันนี้เนี่ยเรานัดเขาไว้ประมาณบ่าย บ่ายสองครึ่ง แต่ตอนนี้เนี่ยมันบ่ายโมงครึ่งแล้ว แล้วมันอยู่ตั้งอโศก ซึ่งรถมันค่อนข้างติด ผมก็เลยรีบๆเปิดคลิปแล้วนี่ ตอนนี้มาอยู่กับพี่บังแจ๊ะเรียบร้อยนี่ นี่ออกช่องผมครั้งแรกเลยนะเนี่ยพี่อะ
เหรอ
เออเนี่ยช่อง Nrlife Channel เนี่ย ปกติพี่บังตรวจสุขภาพบ่อยไหม
ไม่ไหว
ล่าสุดตรวจเมื่อไหร่
สิบปีที่แล้วมั้ง
สิบปีเลยเหรอ แล้วนอกจากสภาพไม่ตรวจสุขภาพเหมือนเพิ่งตื่นด้วยเนี่ยตอนเนี้ย คือเขาอ่ะเขาจะตรวจโดยรวมก่อน
อ๋อ อืม
แล้วมันมันจะทำให้พี่รู้ว่าความผิดปกติของพี่มันมีตรงไหนบ้างอ่ะความผิดปกติตรงท้องหรือเปล่า ส่วนหัวเซลล์นู่นนี่นั่นมันผิดปกติหรือเปล่า ตับไตอะไรมันผิดปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ถ้าหมอบอกผิดหมดเลยพี่
ผิดผิดหมดเลยก็จองเมนก่อน <laughs> เอออิสลามอิสลามเขาไม่ได้นี่นะเขาฟังใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คนบ้าอะไรจะไปผิดหมดเลย เนี่ยฮะก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูกันนะครับผมนี่ก็เป็นคลิปแรกของปีผมปีในปีนี้ของผมด้วย ก็เดี๋ยวดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ฮะ ไปครับผม
ภาพที่ทุกคนจะได้เห็นจากนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทน แต่เสียงที่ทุกคนจะได้ยิน คือเสียงที่ผมอัดแยกเพราะไมค์มันดับครับ คือว่าพอดีผมเพิ่งซื้อไมค์ใหม่มาลองใช้ใช่ไหมครับ แล้วคือใช้ยังไม่ค่อยเป็นเลยทำให้เสียงเนี่ยมันหายไปเกือบทั้งคลิปเลย ผมต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เพื่อให้คลิปนี้มันได้เสร็จสมบูรณ์สักที เดี๋ยวผมจะพากให้เหมือนเป๊ะเป๊ะเป๊ะไปเลยนะครับผม คือหลังจากที่ผมกับพี่บังเนี่ยได้มาถึงอาคารอโศกทาวเวอร์ซอยสุขุมวิท ยี่สิบเอ็ด เนี่ย
แล้วก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผมสถานที่เราจะพาพี่บังมาตรวจสุขภาพในวันนี้ก็คือ Elements clinic นี่เป็นไงสำเนียงต้องเป๊ะ
แล้วก็ได้เดินเข้าไปคุยกับพี่ในคลินิก คือผมมาตรวจ EIS นะครับพี่ EIS มันคืออะไรอะครับพี่ อ๋อ <coughs> เอ้ยทำเสียงผู้หญิงแป๊บ
EIS นะคะ EIS เป็นเสียงเทคโนโลยีการตรวจสุขภาพองค์กรรวมจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะวิเคราะห์ประสิทธิภาพการทำงานในระดับเซลล์ของอวัยวะทั้ง สามสิบเจ็ด อวัยวะครอบคลุมทุกระบบในร่างกาย และประมวลผลอย่างละเอียดแม่นยำและรวดเร็ว โดยไม่ต้องเจาะเลือด และไม่มีผลข้างเคียง
โอ้ยเจ็บคอ <laughs> แล้วผมก็ถามต่อว่า แล้วมันเจ็บไหมครับพี่
อ๋อ EIS Body Scan ใช้ Biofeedback ด้วยการส่งกระแสไฟฟ้าอ่อนๆเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดใดๆหรืออันตรายใดๆทั้งสิ้น เพื่อตรวจสอบความแบบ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 
พี่เขาก็ไล่ยาวให้ผมฟังนะครับผมก็เอาเป็นว่าประมาณนั้นแหละคือมันไม่เจ็บเออมันคือการตรวจสุขภาพเบื้องต้นและมันเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าสุขภาพของเราเนี่ยมันมีผิดปกติตรงไหนบ้างเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปตรวจที่โรงพยาบาลได้ถูกจุดไงอ่าประมาณนั้นนะครับผมพี่เขาก็เลยบอกว่า
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย อุ๊ยสุดยอด ช่างเก่งอะไรขนาดนี้
อันนี้พี่เขาพูดเหรอเปล่าผมเติมเอาเอง <laughs> หลังจากนั้นเนี่ยผมก็นั่งกรอกข้อมูลเบื้องต้นก็ให้กรอกอยู่หลายหน้าอยู่นะพี่บังเห็นแล้วก็ถึงกับมึนอยู่นะพอกรอกเสร็จสรรพอะไรเรียบร้อยปุ๊บเขาก็พาเราเข้าไปตรวจคลื่นไฟฟ้าและระหว่างที่เราตรวจคลื่นไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เราพูดนะไม่ให้ขำด้วยคือเขาจะให้เรานั่งนิ่งๆเลยแบบอย่าพูดนะคะอย่าส่งเสียงรบกวนนะคะห้ามหัวเราะคิกคักด้วยนะคะอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบอ่ะ วางมาดนะฮะนั่งนิ่งๆเอามือแตะเอาเท้าแตะเอาหัวจิ้มอะไรสักอย่างเหมือนที่เห็นในภาพนะฮะ ทีนี้มันก็จะมีหน้าจอเนี่ยแสดงผลว่าเราเนี่ยตรวจไปได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เราจะรอจนกว่าไฟฟ้าเต็มนะคะ ตอนนี้ก็นั่งนิ่งๆสักครู่นะคะ
คือผมเนี่ยได้เข้าไปตรวจก่อนใช่ไหมพอเสร็จผมปุ๊บพี่บังก็เข้าไปตรวจตามนะฮะตามนี้เลย
คือตอนแรกเนี่ยอันนี้เข้ามาตะกี้ผมเข้าไปรอบนึงแล้ว ของผมเสร็จไปแล้วแต่ว่าเขาไม่ให้พูดไงตอนหน้าผมก็เลยพูดอะไรมากไม่ได้แต่เดี๋ยวพี่บังเข้าไปตรวจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเป็นคนพากให้ถอดหมดยังเนี่ยอะไรเป็นลงเป็นเหล็กเนี่ย เกงในเหล็ก เกงในเหล็กอะไรล่ะ นี่ครับผมขั้นตอนแรกเนี่ยพอมาถึงใช่ไหมพอลงทะเบียนอะไรเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เข้ามาที่ห้องตรวจก่อนนะครับผม อ่าตรวจปุ๊บก็เขาจะให้เรานั่งนะครับนี่มันก็จะเป็นการปึ๊บให้เอามือวางไว้บนนี้นะครับผมปึ๊บ
บ่อยเหรอคะ
ออกไหมครับออกกำลังกายบ้างไหมครับ <laughs> โดนช็อตแน่พี่บัง
นิ่งๆสักครู่นะคะงดการพูดคุยนะคะ
ห้ามพูดนะฮะเขาเซลอะไรก็ห้ามพูดนะฮะ <laughs> นะฮะส่วนแรกครับผมการหายใจแล้วก็ระบบหัวใจครับเนี่ยเขาจะให้เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนนี้นะครับผมมันก็จะมีแท็บข้างล่างนี้วิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอมันเต็มก็คือเราได้ตรวจเสร็จแล้วระหว่างนี้มันก็จะมีคลื่นมีกราฟคอยบอกตลอดนะครับผมว่า อ่าผลเป็นไงซึ่งเราก็ดูไม่ออกหรอกจริงๆตะกี้ผมทำไปแล้วนะมันไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะฮะมันมันมันเฉยๆเลยมันนั่งไปมันจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากมันเวลาเราเวลาเราไปหาหมออย่างเงี้ยครับผมเราสามารถเอาผลเนี้ยไปให้หมอดูได้ไหม
เรื่อง EIS ค่ะมันจะเป็นการแค่สแกน screening เบื้องต้นเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไม่ได้มีผลอะไรออกเพื่อให้คนไข้ไปศึกษาต่อที่โรงพยาบาลอาจจะ
อ๋อมันจะไม่ได้มีกระดาษมาให้ดู
ไม่ได้มี paper หรือเป็น report ให้คุณหมอแค่จะสรุปให้เราเฉยๆอะค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอ้พี่บังใช่ย่อยแล้วเนี่ยพี่บัง <laughs> เขาห้ามพูดเดี๋ยวหลังจากตรวจเสร็จเดี๋ยวเราจะถามพี่บังอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเป็นไงอาการ
คือหลังจากที่ผมกับพี่บังตรวจเสร็จเนี่ยหมอก็ได้เรียกเข้าไปบอกผลว่าเป็นยังไงบ้างแต่น่าเสียดายมากเลยนะฮะคือไอ้ช่วงที่เขาบอกผลเนี่ยเขาไม่ให้เราถ่ายผมนี่แอบเสียดายนิดๆอยากจะแบบถ่ายให้ได้ยินกันว่าหมอเขาบอกว่าไงมั่งเกี่ยวกับพี่บังแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังในคลิปนั่นแหละอ่ะไอ้ช่วงสรุปเนี่ยเสียงมันดันกลับมาแล้วไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปสรุป กันเลยดีกว่าฮะ
ไปฮะ เป็นไงบ้างพี่ ความรู้สึกหลังจากที่ได้รับการสแกน
มันก็เก่งอะนะ เหมือน
เจ็บไหม มีอาการเจ็บอะไรไหม
ไม่ให้เจ็บเลย
คิดว่าพี่จะมีประมาณกี่โรคเนี่ย
ผมว่าน่าจะเจอเยอะอยู่
<laughs> แต่พี่ไม่เคยตรวจสุขภาพอะไรอย่างนี้เลยเนาะ
อย่าง
โอ้โหพี่บอกสิบปีครั้งอะแต่เขาก็จะบอกค่าภาพรวมมาไง
ผมเสียวอยู่เนี่ย
มันก็ไม่ได้เจาะจงว่าพี่เป็นโรคอะไรไง แต่มันไปตรวจเพิ่มได้ทีหลัง
อืม เราต้องรอดูเขาจะบอกละเอียดขนาดไหน
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังผลจากคุณหมอเสร็จปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่า โดยสรุปว่าเป็นไงมั่งทั้งหมด โดยรวมผลออกมาเป็นยังไง เขาบอกอะไรเราบ้างอะไรอย่างนี้นะ
แต่ที่แน่ๆผมว่ามันไม่ตรงอยู่อย่างหนึ่งผมว่ามันสั้นไปของผมมันยาวกว่านั้น
มันไม่ใช่ของพี่มันเป็นรูปเดียวกันหมดทุกคนอะ
อ๋อ อ๋อ
จะมีแอบน้อยใจซะด้วย จริงๆมันสั้นกว่านั้นเยอะ ไปฮะ เดี๋ยวไปหาหมอ ไปฟังผลจากหมอกัน แล้วเดี๋ยวผมมาสรุปให้อีกทีเป็นการปิดคลิปตอนท้ายเลย
เป็นไงพี่
เยอะอยู่
ลูกค้าอะไรเงี้ย
เสี่ยงเยอะอยู่
<laughs> โรคเยอะเลยอะพี่บางตอนเนี้ยเราได้ทำการตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้วแหละ แล้วมาพูดสรุปให้ฟังก่อน คือตอนที่เรามาตรวจอะตอนที่ไปฟังผลอะเขาจะไม่ให้ถ่ายไม่ให้อัดเสียงไม่ให้อะไรเลยเพราะว่ามันเป็นหนึ่งคือเป็นการตรวจแบบส่วนตัวไงแล้วก็หมอเขาก็จะมีคำแนะนำแต่ละเคสแต่ละอะไรไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่อยากจะให้เราไปอัดหรือไปยุ่งยากหรือว่ามัวไปถ่ายอะไรอย่างนี้ละมั้งไม่รู้นะแต่เขาไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายในห้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันอันดับแรกคือเรามาถึงปุ๊บกรอกข้อมูลกรอกข้อมูลปุ๊บไปนั่งสแกนตัวนั่งสแกนตัวปุ๊บประมาณ
ใช่ อืม อืม
ห้าถึงสิบ นาทีเองนะไม่ถึงด้วย
ใช่เขาก็เรียกละ
ไม่ถึงสิบนาทีด้วยแป๊บเดียวเองสแกนตัวเสร็จปุ๊บฟังผล
อืม
จบของพี่บังเนี่ยจากการฟังผลเนี่ยหลายๆอย่างในร่างกายของพี่บังเนี่ยโอ้หนัก คือเปิดมานี่คือแบบขึ้นแดงแบบปุ๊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 บอะแต่ของพี่บังไม่ได้มีโรคอย่างอื่นเลยนะโรคของพี่บังมาจากทางเดินนะ
อาหารหลุดลงดวน
อาหาร <laughs> อาหารล้วนๆเลยฮะพอหลังจากดูแล้วก็รู้ว่าโอเคมีความเสี่ยงด้านนั้นด้านนี้มีความเสี่ยงที่จะเป็นความดัน
ใช่
มีความเสี่ยงที่จะเป็นเลือดอุดตันสมองพี่บังเครียดด้วยไงนอนดึกด้วยเครียดด้วยทำงานกลางคืนเนี่ยไอ้พวกเนี้ยส่งผลแต่หลักๆของพี่บังคือการกินอาหารหมอเขาก็จะแนะนำว่าโอเคกินอาหารเนี่ยพี่บังควรปรับตัวยังไงควรใช้ชีวิตรูปแบบไหนควรลดอะไรควรเพิ่มอะไรควรทานอะไรให้มากขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่
อย่างของพี่บังนี่มะเขือเทศนี่คือต้องซัดแล้วหลังจากเนี้ย
ใช่เขากินมะเขือเทศเยอะ
หมอ เออหมอเขาบอกมะเขือเทศนี่คือต้องมาเลยอ่ะกินเป็นลูกเลยอ่ะ
ๆกินให้หน้าแดงแก้มแดงกันไปเลยอะ
เออแกบาแบบนี้เลยอะแดงแจ๊ดเลยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่บังต้องทำคือออกกำลังกายหมอเขาแนะนำอันนี้คือคำแนะนำนะอันนี้สรุปให้เลยคือออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์ให้มากขึ้นแต่ว่าเหมือนร่างกายของพี่บังอ่ะมันดูดซึมสารอาหารได้น้อยลงแล้ว
ใช่
เหมือนมันมีระบบเผาผลาญที่ดีนะมันก็เหมือนทำงานเต็มที่แล้วแหละแต่มันดูดซึมได้มันดูดซึม
ของมีประโยชน์อะ
ของมีประโยชน์อ่ะมันดูดซึมได้ไม่ดีมาก เหมือนมันเข้ามาปุ๊บแล้วมันไม่รู้จะไปไหนอ่ะมันติดแน่นไปหมดเลยอ่ะมันก็ปล่อยออกไปเพราะร่างกายมันเน้นเผาผลาญไปให้หมดเลยไงมันไม่สนว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์มันก็เลยเน้นเผาผลาญพี่บังก็เลยถามหมอว่างั้นผมก็กินของไม่มีประโยชน์ได้สิครับ
ใช่
<laughs> ก็เรียบร้อยฮะก็โดนไปอีกหนึ่งชุดมันไม่ได้ แล้วยังจะไปคิดทางนั้นอีกนะ อันนี้ก็คือคร่าวๆของพี่บังก็
ใช่
เป็นไงถือว่าพอรู้แล้วรู้สึกว่ามันปรับใช้ได้ไหมหรือว่ามันโอเคไหมพอมาฟัง
ก็โอเคมันก็ เบาใจหลายๆอย่างไง
นะ
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นมะลงมะเร็งซะแล้ว
เออก็นึกว่าจะเออเขามีแบบสแกนดูได้นะแบบเฮ้ยมันเสี่ยงมะเร็งไหมถ้าสีมันยังไม่จัดจริงๆอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะมันจะไม่มีโอกาสเออมันสามารถคือเป็นหลายโรคแต่มันยังสามารถกลับมาได้หมอบอกของพี่บังยังสามารถกลับมาได้แล้วมันยังไม่ถึงขั้นเป็นโรคร้าย
ว่าแบบ ใช่ปรับสมดุลได้ ใช่
ก็สบายใจขึ้นฮะก็ <laughs> เป็นไงจากที่เครียดมาสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ป่วยด้วยป่วยด้วยก็ก็ถือว่าโอเคได้รู้ผลส่วนของผมเนี่ย ส่วนใหญ่เขาสมดุลเนาะของผมมันไม่ไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่าหลังๆมาผมเริ่มออกกำลังกายแล้วผมก็ไม่ได้กินจุแบบพี่บังด้วยไงไปถ่ายคลิปอะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารของผมไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรของผมจะมีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมเพราะผมนั่งทำงานไงอยู่บริษัทนั่งนานๆ
ใช่ ผมว่า สมองพี่ตื่นตัวเกินไปด้วย alert เกินอ่ะ
alert <laughs> happy ดีดเกิน ของผมก็แนะนำให้ออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำบ้างไปออกว่ายน้ำไปทำอะไรที่แบบทำ
โยคะ
โยคะอะไรเงี้ยให้กระดูกสันหลังมันมีการทำงานอะให้มันแบบไม่เส้นมันไม่ตึงเกินไป นี่ก็คือคร่าวๆนะครับผมที่เราได้มาตรวจกันวันนี้ ถามว่ามันมันโอเคไหมมันคุ้มค่าไหมส่วนตัวผมเรามาโปรโมชั่นอะตอนนี้มีโปรโมชั่นไง
ใช่
โปรโมชั่นมาสองคน สี่พัน บาทตกคนละ สองพัน บาทก็ถือว่าคุ้มค่า
โอเคอยู่
คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถือว่ามาเป็นคลิปแรกของปีใหม่ก็เลยมาตรวจสุขภาพแล้วก็มาให้ดูกันว่าเออมันมีการตรวจแบบนี้ด้วยนะ EIS ผมก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยมันคืออะไรผมก็เพิ่งได้มารู้จักครั้งแรก
อืม
ซึ่งพี่บังเองก็น่าจะไม่เคยรู้ว่ามันมีการตรวจอย่างนี้ด้วยมันเป็นเทคโนโลยีที่เราแค่ดูมันก็รู้สึกว้าวอยู่เหมือนกันนะถ้าใครสนใจก็ลองหาข้อมูลดูผมว่ามันก็น่าจะมี
ไม่เคย
หลายที่แต่ว่าเขาบอกในประเทศไทยยังมีไม่ค่อยเยอะแต่ถ้าสนใจที่เนี่ยที่ผมรู้สึกว่าโอเคบริการดีคุ้มค่าเนี่ยก็อยู่ที่อโศกเลยนะครับผมแล้วเขาก็มีหลากหลายแผนกด้วยตะกี้พี่เขาก็พาผมไปเดินเนี่ยมันจะมีทั้งทั้งทั้งตรวจนู่นตรวจนี่มันก็มีหลายอย่างก็ลองเข้ามาดูได้ครับผม Element ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะ
อืมเอาไง
แล้วเดี๋ยว เราไปไหนต่อไหม
กินข้าวแล้วรีบออกกำลังกาย
อ๋อรีบออกกำลังกายโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่บังแจ๊ะ <laughs> พี่เขาก็เรียกพี่บังแจ๊ะเลยนะผมให้ชื่อไปไงบังแจ๊ะอ่ะคุณบังแจ๊ะหรือเปล่าครับ
เออ
<laughs> สำหรับผมกับพี่บังแจ๊ะก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ